นะ มันช่วงนี้ก็มีคอร์สชีวาวิวัฒน์อยู่นะ นะโยมคนไหนที่จะมานะ ตอกเส้นตอกกระดูกอะไรก็มากันนะช่วงนี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะสามวัน นะ แล้วก็โยมที่จะเข้าคอร์ส ปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมนะ ก็ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามมิถุนายน นะ หนึ่งถึงสามมิถุนายนนะก็มาก็ลงชื่อสมัครเข้ามาทาง หน้าเพจนะ จะได้รู้ยอดนะ ก็เป็นหลวงพี่โตนนะ ชื่ออะไรไม่ทราบชื่อจริงนะ เดี๋ยวจะ ค่อยวานอีกทีนะ นะดูจากประชาสัมพันธ์ทางเพจทางไลน์แอด นะ ทางกลุ่มไลน์นะ แล้วก็รับสมัคร นะ กุลบุตรที่จะบวชนะอุปสมบทตลอดทั้งพรรษานะ นะเริ่มรับสมัครแต่บัดนี้ต้นไปนะจะวันอุปสมบทก็คือวันอาสาฬหบูชา นะ นะ อุปสมบทเสร็จก็เข้าจำพรรษาตลอดทั้ง ไตรมาสนะทั้งสามเดือน นะบวชฟรีนะ บวชเพื่อขัดเกลาตัวเองนะ นะช่วงนี้พระก็จะเหนื่อยหน่อย นะเพราะมีเรื่องอีกงานที่จะต้อง ทำอยู่ทุกวันนะ นะแต่จะว่าไปแล้วถ้าไม่มีงานให้ทำก็อยู่ เซ็งๆไปเฉยๆนะบางทีนะ นะ มันทำงานไปด้วยดูจิตตัวเองไปด้วยนะ คือถ้าวันไหนที่ อกุศลมันครอบงำจิตเรามากกว่ากุศลก็แปลว่ามันขาดทุนนะ นะ แค่นั้นเอง ที่จริงเราก็มีกันทุกคนนั่นแหละนะฮะตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยนะ นะแล้วประเภทที่บอกว่า รอให้หมดกิเลสก่อน ถึงจะมาปฏิบัติเนี่ยอย่ามาเลยนะเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะไม่จำเป็นต้องมาที่ไหนหรือไปที่ไหนอีกแล้ว นะ การที่เรามี กิเลสรบกวนใจทำให้จิตใจเศร้าหมองอยู่นี่แหละนะควรที่จะต้องฝึกตัวเอง นะแม้มันจะไม่บรรลุวันนี้พรุ่งนี้ก็ช่างเถอะอย่างน้อยก็ได้เริ่มต้น ได้มาเรียนรู้ก็ยังดีนะ นะ ในการฝึกตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ นะ พระเจ้าทรงสรรเสริญนักปราชญ์ทั้งหลายท่านสรรเสริญนะ นะ ช้างม้าวัวควายยังฝึกได้นะถ้า เราไปดูในงานวิจัยเขาแม้กระทั่งหมัดก็ยังฝึกได้อย่างเงี้ยนะ หมัดหมาเนี่ยนะ นะอย่าว่าแต่คน นะ สัตว์ที่ถูกฝึกดีแล้วเป็นสัตว์ประเสริฐนะแต่คนที่ฝึกตัวเองดีแล้วประเสริฐกว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนั้น ถ้าเราค่อยๆหมั่นฝึกฝนตัวเองไปเนี่ย นะเมื่อมีอะไรกระทบเข้ามามีอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจกระทบเข้ามานะแล้วมันแก้ มันทำให้ตัวเองสงบเย็นลงไปได้นะ ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะก็แปลว่า นะเราฝึกตัวเองได้ดีขึ้นนะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าอารมณ์กระทบแล้วก็ยัง วุ่นวายวู่วามทุรนทุรายอยู่นั่นก็แปลว่า นะมันไม่ได้มีการขัดเกลาอะไรขึ้นมาภายในแค่นั้นแหละนะ อันนี้ก็ต้องไปสำรวจตัวเอง แต่ที่สำคัญคือในช่วงเวลาที่เรากำลังขัดเกลาตัวเองอยู่เนี่ยบางที อารมณ์มันปะทุขึ้นมารุนแรงผิดปกติก็มี นะ มันก็ต้องรู้จัก ให้อภัยกันนะดูจากตัวเองนั่นแหละนะ เราจะรู้สึกเอ๊ะทำไมหงุดหงิดง่ายทำไมราคะเกิดง่ายโทสะเกิดง่ายบางวันเนี่ยนะ นะเพราะอะไรกระทบมันฟืดขึ้นมาทันทีเลย ผิดปกติอย่างเงี้ยนะมันเวลาคนอื่นเขาเป็น นะก็ต้องทำความเข้าใจว่าอ๋อเราก็เหมือนเขาเขาก็เหมือนเราเนี่ยแหละ นะ อยู่ในช่วงของการขัดเกลาเนี่ย บางทีมันอารมณ์มัน มันโผล่ขึ้นมาง่ายๆนะ นะ มันก็ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ควรระวังคืออย่าปล่อยให้มันทะลุออกมาทางกายทางวาจาแค่นั้นเอง นะถ้ามันทะลุออกมาทางกายทางวาจาเมื่อไหร่นะมันจะนะเป็น กรรมนะทางกายกรรมทางวจีกรรมอย่างเงี้ยนะ นะให้มันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยมโนกรรมเนี่ยนะ นะ เพราะอะไรเพราะเราแต่ละคนเองนี่ ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่นะ ต่อให้เราโกนหัวห่มผ้าเหลืองก็มีค่าแต่ก็โยมนั่นแหละนะไม่ได้มีอะไรต่างหรอกนะเพียงแค่ นะ อยู่คนละยูนิฟอร์มแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นถ้า นะ มันหลุดออกมานี่ก็ครั้งต่อไปก็ระมัดระวังตัวเองแค่นั้นแหละ นะ ทีนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยมันก็จะค่อย กำราบ นะตัว อุปนิสัยหรือ ภาษาพระเรียกว่า อนุสัยกิเลสเนี่ยที่มันอยู่ลึกๆในใจเนี่ยมันจะค่อยๆขัดเกลาไปเรื่อยๆนี่เป็นธรรมดาเพราะแต่ละคนก็แตกต่างกัน นะ บางคนเอะอะโวยวายผงผางนะหนักไปทางโทสะจริตนะบางคนก็ ออกไปทางมักง่ายนะหนักไปทางโมหะจริตอย่างเงี้ยนะ นะบางคนก็หนักไปทางเห็นแก่ตัวเนี่ยหนักไปทาง ราคะจริตอย่างเงี้ยนะ รักสวยรักงาม บางคนเป็นอย่างนั้น นะ แต่ละคนก็ไม่เท่ากันหรอกนะเราสั่งสมมาไม่เหมือนกัน นะ นะทุกครั้งที่เราดูตัวเองเราก็จะเห็นคนอื่นนะจะเข้าใจคนอื่น เนาะแต่ละคนก็เป็นอย่างนี้นะเราเองก็เป็นอย่างนี้แหละนะ นะไม่มีอะไรต่างกันหรอกนะกิเลสเท่ากัน ในขณะที่เราตำหนิติติงคนโน้นคนนี้อยู่เนี่ยนะก็มันเท่ากับตำหนิติติงตัวเอง นะ เพราะเราเขาก็กิเลสเท่ากันนั่นแหละนะ ที่หลวงพ่อชา เคยพูดไว้ว่า นะจะ ด็อกเตอร์หรือป สี่ก็โง่เท่ากันนั่นแหละนะถ้าเวลาโกรธแล้วมัน ปล่อยให้มันพุ่งออกมาอย่างเงี้ยนะ นะเวลาโกรธเวลาเกลียดเวลารักเวลาชังอะไรก็แล้วแต่ นะ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าสติสัมปชัญญะมันมาไม่ทันแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวัง จิตใจตัวเอง นะ ที่จริงเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาง่ายๆนะ นะอย่างเช่นเวลาที่จะสอนลูกอย่าไปสอนตอนที่เรากำลังโกรธอยู่ นะ ถ้าโกรธอยู่เนี่ย เด็กมัน อาจจะทำด้วยความเกรงกลัวในขณะนั้นนะนะแต่มันจะกลายเป็นดื้อไม่เรียวนะ นะ พอด่าก็เงียบพอดุก็เงียบ แต่มันค้านอยู่ในใจมันต้านอยู่ในใจนะเป็นอย่างนั้น นะ ต่อไปจะยิ่งว่ายากสอนยากมากขึ้นไปเรื่อยๆนะใช้เหตุใช้ผล นะ แต่จะลงโทษ หมาแมวเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ นะไม่ใช่มันทำไปตั้งนานแล้วนะ จะไปตีมันด่ามันมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะถ้าขณะที่มันทำอยู่นะ นะสอนมันนะมีวิธีการในการสอนเลยนะไม่ใช่สอนส่งเดชนะ นะแล้วมันก็จะจำว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนี่นะ เวลาเขาฝึกสัตว์เขาก็จะรู้จิตวิทยาของสัตว์ เวลาจะฝึกคนก็รู้จิตวิทยาของคน เวลาจะฝึกตนเองก็ต้องรู้จิตวิทยาของตัวเองด้วยนะเรานี่มันหนักไปทางไหน ทางโทสะจริตทางราคะจริตทางโมหะจริต ศรัทธาจริตอะไรเงี้ยพุทธิจริตนะจริตทั้งหกอย่างเงี้ยนะ นะหรือโมหะจริตเงี้ยนะ นะก็แก้ไขตัวเองตรงนั้นนะ นะ อย่างเช่นที่พระเจ้าสอนไว้ว่าพวก โมหะจริตก็ดีวิตกจริตก็ดีให้เจริญอานาปานสตินะ ดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ นะ พวกโทสะจริตก็เจริญเมตตาบ่อยๆนะเมตตาตัวเองก่อน นะเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราโกรธนะเรากำลังทำร้ายตัวเองนะ ไม่ใช่ไปทำร้ายคนที่เราโกรธหรอกนะ นะ ทุกครั้งที่ความโกรธความเกลียดมันปะทุขึ้นมาในใจของเราเนี่ยข้างในมันร้อนรนไปหมดนะ นะมันเผารนตัวเอง สุขภาพกายก็เสียสุขภาพจิตก็เสียไปด้วยอย่างนั้นนะ นะมันก็ไป พระเจ้าก็สอนให้เจริญเมตตาอย่างเงี้ยนะ นะเมตตาใครก็เมตตาตัวเองนั่นแหละนะทุกครั้งที่ นะความเมตตาเกิดขึ้นนะ นะเวลาจะพูดจะทำอะไรก็ตามมันก็จะแสดงออกไปด้วยความเมตตาไม่ได้ความโกรธเกลียด นะ เพราะความโกรธความเกลียดเนี่ยมันไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นได้นะ นะอย่างสงครามทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะ สังเกตดูแล้วกันทุกวันนี้ก็เอาเรื่องของอาวุธมาข่มขู่กันประเทศนี้มีนิวเคลียร์คนก็ไม่กล้าเข้ามายุ่ง แต่สงครามไม่เคยยุตินะมันก็แย่อยู่อย่างนั้นแหละ ฆ่ากันอยู่นั่นแหละนะไม่เคยจบนะ นะยิ่งจองเวรก็ยิ่งผูกเวรกันเรื่อยไปนะ นะ นี่ถ้ามันมีเมตตาเกิดขึ้น นะบ่อยๆปุ๊บนะโทสะก็จะถูกขัดเกลาไปเรื่อยอันนี้เป็นอารักขกรรมฐานที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะเป็นกรรมฐานรักษาใจ นะต้องทำให้เป็นนิสัย นะสร้างนิสัยใหม่ให้กับมันนะเราสั่งสมเมตตามั่งแต่ มาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะต่อไปสภาพจิตมันก็จะสูงขึ้นเองนะคุณภาพจิตก็ดีขึ้น นะถ้าสั่งสมโทสะบ่อยๆก็ทำร้ายตัวเองมากขึ้นมากขึ้นนะ นะไม่มีใครมาทำร้ายเราได้กับตัวเราทำร้ายตัวเอง นะ มีมีราคะก็เจริญอสุภะ กรรมฐานบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้น นะให้พิจารณาเห็นถึงความสกปรกโสโครกของธาตุขันธ์นี้ นะความไม่จีรังยั่งยืนของมันนะความเสื่อมสลายของมันอย่างนี้เป็นต้น มันจะได้ นะค่อยๆลดอาการของราคะลงไปนะ อาการของความยึดติดในกายตัวเองนี่แหละนะราคะส่วนมากก็เรื่องของกายนี่แหละ นะ มันเป็นกรรมฐานสำหรับแก้ไขนิสัยตัวเอง นะ นี่พอเราฝึกบ่อยๆบ่อยๆก็ นะจะทำให้จิตใจพัฒนาขึ้นนะสังเกตดูโยมบางคนนะเล่าให้ฟังนะ จิตมันฟุ้งมากไม่รู้จะทำยังไงนั่งสมาธิก็ไม่สงบมันเลยพุทโธมันทั้งวัน อยู่กับพุทโธนี่แหละนะ อยู่กับพุทโธคืออยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ นะรู้ดูลมหายใจเข้าออกอยู่ทั้งวันแล้วก็บริกรรมไปด้วย เพราะถ้าไม่บริกรรมมันก็ฟุ้งซ่าน มันก็ไม่ค่อยจะอยู่กับลมหายใจได้นานนักอะไรเงี้ย นะแต่นี้พอทำบ่อยๆบ่อยเข้า นะ ลืมตาตื่นมามันก็พุทโธของมันเองแล้วทีนี้ นะไม่ต้องไปพยายามทำอะไรให้มัน นะทีนี้จิตก็สงบเร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะครูบาอาจารย์จึงเอาคำบริกรรมพวกนี้มาเป็นอุบายธรรม นะในบางสำนักก็ พุทโธธัมโมสังโฆอะไรเงี้ยนะ นะ อย่างหลวงปู่ดูนี่ท่านให้ใช้ กำพระเครื่องไว้ในมือนะ นะแล้วก็ นั่งสมาธิไปด้วยนะ อันนี้เป็นล้วนแล้วแต่เป็นอุบายธรรม นะบางสำนักก็ให้พิจารณากระดูกบางสำนักก็ให้ ดื่มน้ำเย็นอะไรสารพัดแล้วแต่นะเทคนิคแต่ละองค์แต่ละท่านที่จะเอามาสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาก็แตกต่างกันไป นะ อันนั้นก็เป็นวิธีการที่จะนะให้ ใจมันอยู่กับกายนะ ให้สติอยู่กับใจนะ ทั้งนั้นเลย นะ ถ้า เราไม่ขัดเกลาตัวเองเนี่ยนะใครจะมาขัดเกลาให้เรานะ นะถ้ากุศลครอบงำบ่อยๆเนี่ยไอ้คนที่จะตกนรกก็ตัวเราเองนี่แหละ นะไม่มีใครมาตกนรกกับเรานะ นะ ถ้าจิตมันกุศลบ่อยๆคนที่จะขึ้นสวรรค์กับเรานี่แหละนะไม่มีใครมาขึ้นสวรรค์กับเรานะ เราไม่ต้องไปรอนรกสวรรค์ชาติหน้านะมันตกนรกเดี๋ยวนี้แหละทุกครั้งที่มันร้อนรนขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้แหละทุกครั้งที่จิตใจมันสงบเย็นขึ้นมานะทุกครั้งที่มันมีเมตตาขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้ก็ให้ไป สังเกตดูตัวเอง อย่าให้เสียประโยชน์ นะประโยชน์ตนได้หรือยังนะ นะประโยชน์ตนก็คือการมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นนะประโยชน์ตนเนี่ยนะ จิตใจสงบเย็นมากขึ้นนะ นะยิ่งอยู่นานยิ่งควรเป็นอย่างนั้นนะ นะ ประโยชน์ท่านได้หรือยังนะเวลาที่ จะพูดจะทำอะไรก็ตามนะที่จะ มีผลกระทบต่อโลกภายนอกเนี่ยนะ นะมันกระทบในทางที่ดีเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ท่านนะงั้นนะนะ อย่าว่าแต่คนเลยขนาด นะเขาเอา เขาทำการวิจัยกันเห็นไหมปลูกดอกไม้ไว้แล้วไอ้คนไปยืนล้อมด่ามันทุกเช้าทุกเย็นนะ นะต้นไม้เหี่ยวแห้งไปเองนะลดต่อให้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยขนาดไหนเนี่ยเป็นงานวิจัยที่โด่งดังนะ นะปลูกต้นไม้ไว้แล้วไป เอาคนมาชื่นชมสรรเสริญทุกวันทุกวัน นะ ปลูกความกันใส่ปุ๋ยเหมือนกันรดน้ำพรวนดินเหมือนกัน นะไอ้ต้นไม้ที่ถูกคนยกย่องสรรเสริญบ่อยๆนะชื่นชมบ่อยๆก็งดงาม ต้นไม้ที่ถูกด่าก็เหี่ยวแห้งนะนะนะ ต้นดอกไม้นะแปลงดอกไม้นะที่เขาทำงานวิจัยกัน นะมันขนาดนั้นนะแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้การกระทำที่มันออกจากกายจากใจเราเนี่ยมีผลกระทบต่อโลกภายนอกจริงๆนะ แน่นอนได้ผลกระทบนั้นก็ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรานั่นแหละนะ นะ นั่นก็ เนี่ยประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ได้แล้วประโยชน์สูงสุดก็จะตามมาแค่นั้นเอง ประโยชน์ตนก็เสียประโยชน์ท่านก็ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงประโยชน์สูงสุดก็คือการ หมดสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายนะขัดเกลากิเลสตัวเองเนี่ยนะ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะผู้เจ้าเน้นแล้วนั้นอีกย้ำแล้วย้ำอีก นะ ถ้าเรา ไม่ ทันใจตัวเองเนี่ยนะฮะ ปล่อยให้มันหลุดออกไป ตามความคุ้นชินเดิมๆอยู่บ่อยๆนั่นไงนะหลุดออกไปทางกายทางวาจาที่เขาเรียกว่าวีติกมะกิเลสนั่นไงนะ นะถ้ามันหลุดบ่อยๆบ่อยเข้าเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นการสั่งสมอยู่อย่างนั้นนะไม่จบ นะเป็นการไปต่อยอดกรรมให้กับตัวเองนะไม่มีใครเข้ามารับกรรมแทนเรานะ เราเนี่ยแหละรับกรรมเองนะนี่ที่ต้องระวัง นะ ใครที่เครียดง่ายทุกข์ง่ายโกรธง่าย หงุดหงิดง่ายรำคาญง่ายๆเนี่ยนะอันนี้แปลว่าปูทางไปนรกให้กับตัวเองอยู่นะต้องระวัง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน